เลิกกลับสวยเลิกกลับสวยเลิก
หอมหน่อยเลย
กลับแม่ๆงามๆก่อน
โอ้โห ไหนหอมหอมโอ้โหดาวพระศุกร์หอมแล้วแม่เอ้ย
กลับสวยกลับ
เอ๊ะดูสิแม่เอ้ย
สวัสดีครับ นอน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 
เอ้ย ดูที่นี่คือความน่ารักของทำไมน่ารักจังเลย ท่านใดสนใจนะครับนี่เขาก็จะมีเปิดตลาดด้วยใช่ไหม
มีค่ะ
มีเปิดตลาดด้วยแม่ๆสามารถเข้ามาสนับสนุนได้นะครับน่ารักน่ารักใช่ครับ
ประมาณ 3 ทุ่มแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดี แม่ๆนะคะ วันนี้พลายตูลูมาเยี่ยมบ้านนะคะ ผมหาจำเริญมาถึงบ้านเลยค่ะวันนี้
ครับ น้อยน่ารัก นี่นะครับ
เยอะแกงปิ้งเลย
นี่คือช้างน้อยน่ารัก
ไปตึกไทย ไม่เชื่อเลย เชื่อเลย
น่ารักมากน่ารักมากครับดูช้างน้อยน่ารักครับ
โอ้โหเอาดินบานพี่รุ่งไปด้วย
มีเสบียงให้ด้วยนะครับ มีเสบียงฝากด้วยโอ้โห ขอบคุณมากมากโอ้โหเต้นใหญ่แล้วเต้นใหญ่แล้วนี่
อืม
ดูสิ โอ้โหโอ้โหโอ้โหหอมแก้มแม่แม่หน่อยหอมแก้มแม่แม่หน่อยหอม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 หน่อย
แกมงานกวนจิกเรียงปัดคน ปัดคนหิง
กินเทปแล้วนะเล่นกัน
ตุ้มขมอบูดระบบจึง
เล่นกัน
คารุยูเคยสอนตั้งแต่เล็กๆลุงมาสอน
เป็นคนฝึกมากับมือนะนี่
เป็นคนฝึกมากับมือ
เป็นคนฝึกมากับมือนะนี่
มากอาจารย์อะไรปาบุญกี
ช้างเชือกนี้แม่นี่เคยฝึกมากับมือเลยนี่
สวัสดีครับเลย
อ่ะฮะนี่ครับดูนะ
สวัสดีครับสวยๆ
เจ้าน้อย
กลับงานเลยเลิกกลับงานเลยสวยๆกลับสวยๆก่อนเร็ว
นี่ครับความน่ารักน้องอะไรนะ
น้องดาวพระศุกร์ครับผม
น้องดาวพระศุกร์พอดีเลยวันนี้มาวันศุกร์พอดีเลยเห็นไหม
มาเร็ว
น่ารักมากนะครับน่ารักมาก
เขากินกับแม่
สวัสดีครับก่อนเร็ว
รู้ดูกลัวลุง
เอ้ยทำไมเป็นแต่เล็กแต่น้อยแต่น้อยนี่พอๆกับนี้แหละนี่
กลับงามๆเลยกลับเร็วกลับ
ดูทักทายด้วย
ไหนงามๆหน่อยที่ลูก ทำไมทำตาเหลือกแต่หอมแม่แม่หน่อยเลยหอมแม่แม่หน่อยหอมหน่อยหอมหน่อยหอมหน่อยเลย
เร็ว เร็ว กลับเลยเร็วกลับสวยเร็วกลับสวยเร็ว
กลับแม่ๆงามๆก่อน
โอ้โห ไหนหอมหอมโอ้โหดาวพระศุกร์หอมแล้วแม่แม่เอ้ย
กลับสวยกลับ
เอ๊ะดูสิแม่แม่เอ้ย
สวัสดีครับ นอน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 
เอ้ย ดูที่นี่คือความน่ารักของทำไมน่ารักจังเลย แม่แม่เอ้ยนี่อย่าลืมเข้ามาดูเด้ออย่าลืมเข้ามาติดตามเด้อนี่
สวัสดีครับก่อนนะสวัสดีครับก่อน
ช่องอะไรนี่
ช่องพี่พอใจน้องรุ่งฟ้าค่ะ
พี่พอใจน้องรุ่งฟ้านะครับเข้ามาดูได้ทุกวันนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวยๆกันเร็ว
โอ้โหไหนทำไง
สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ
ไหนทำไงโอ้ ยังมีอยู่ยังมีอยู่
สวัสดีครับสวยเร็วครับ
โอ้โห ไปแล้วแม่แม่เอ้ย
สวัสดีครับเร็ว
นี่นะครับน่ารักน่ารักท่านใดอยากจะเข้ามาติดตามให้กำลังใจได้นะครับ น้องโอ้ช่องอะไรลืมอีกแล้ว
พี่พอใจน้องรุ่งฟ้า
พี่พอใจน้องรุ่งฟ้านะครับเข้าไปติดตามได้เลยนะครับ สวัสดีผู้ชมทั้งหมด556ท่านนะครับตอนนี้ ท่านใดสนใจนะครับนี่เขาก็จะมีเปิดตลาดด้วยใช่ไหม
มีค่ะ
มีเปิดตลาดด้วยแม่ๆสามารถเข้ามาสนับสนุนได้นะครับน่ารักน่ารักใช่ครับเอาประตูเหมือนเตี้ยโอ้ เข้ามาได้